สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดณวัฒน์ประกาศลาออกอีก2รายการพร้อมฝากประโยคเด็ดถึงโก๊ะตี๋หลังจากที่ณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้ออกมาประกาศเฟซบุ๊กว่าติดเชื้อโควิด -19 จากตลกชื่อดังอย่างโก๊ะตี๋อารามบอยและเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลและมีประเด็นต่างๆตามมามากมายซึ่งประเด็นหนึ่งก็คือการประกาศยุติบทบาทหน้าที่พิธีกรรายการครัวคุณต๋อยและล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ประกาศว่าผมขอลาออกจาก Today Show และเพชรรามาถึงสิ้นเดือนกันยายนตามสัญญาตามคอนแทคที่เราเซ็นนะครับแต่จะเป็นคนอื่นเป็นพิธีกรก็ถือว่าเป็นการล้างหน้าผมออกจากทีวี 100% ตั้งแต่วินาทีนี้ไม่ใช่เฉพาะครัวคุณต๋อยนะครับแล้วก็ฝากความปรารถนาดีถึงน้องรักของผมโก๊ะตี๋สบายใจได้นะครับเพราะว่าโก๊ะตี๋ผมไม่ได้ติดสายพันธุ์เดียวกับคุณนะฮะแล้วก็โก๊ะตี๋เป็นพี่น้องที่ผมรักมากเป็นน้องที่ผมโคตรรักเลยโคตรรักมันนะแล้วก็ขอบคุณอ้อด้วยน้องรักคิดถึงคนคนนี้ก็จะวิตกจริตไปเรื่อยๆก็โคตรรักเหมือนกันเรารักกันจริงๆแล้วก็สุดท้ายก็ต้องขอบคุณพี่ต่อยไตรภพนะครับอันนี้ต้องขอบคุณพี่ต่อยจริงๆพี่ต่อยคือพี่ชายที่แสนดีในทุกเวลาที่มีความสุขหรือมีความทุกข์นะครับพี่ต่อยคือพี่ต่อยผมบอกได้เลยว่าผมเคารพรักอย่างบริสุทธิ์ใจและผมจะรักแบบนี้ตลอดไประวันที่ปิดสถานีไอทีวีเราอยู่ด้วยกันจนวินาทีสุดท้ายตอนจอมันดับเราผ่านทุกข์กันมาไม่รู้นับครั้งไม่ถ้วนในวันนั้นนาราเป็นผู้อ่านจนวินาทีสุดท้ายและจอดับไปและหันมาถามกันว่าชีวิตเรามืดไปทางไหนต่อเราพากันมาส่งหลายที่แล้วเราพากันเดินมาหลายที่แล้วผมก็ต้องขออนุญาตขอบคุณพี่ต่อยจากก้นบึ้งของหัวใจเป็นคนเดียวที่สุดในวงการบันเทิงของผมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ